สองนะฮะ โอเค part สอง กูเพิ่งรู้เนี่ยมันเฮ้ยทำไมมันอัดได้แค่สิบนาทีเหมือนเดิมวะ เฮ้ยมันจำได้ว่ากูไปปรับเป็นยี่สิบนาทีแล้วนะ กำ ไอแบนิแคมที่อ่ะ กูสาปรับแม่งเป็นยี่สิบนาทีละมันได้แค่สิบนาทีเอง กูนึกว่ากูจะได้อ่านนานกว่านี้จะเลินแบ่งเป็นสอง part นะ อันนี้คือลองบอลนะฮะ โอ๊ยเราต้องหนีไปเรื่อยๆครับตอนเนี้ยไวพยศไอ้เชี่ยนี่ไปละอืออือ โอ้ยชิบหายตั้ม ชิบหายตั้มนั่นกูจะไม่ผ่านเพราะอย่างเงี้ยแหละ แม่งกูบอก นี้กูไปเก็บเวลก่อนดีกว่าเยอะ จำ สัตว์ ลงขี้กลายพันธุ์กูไปหน่อยไอ้สัตว์ สัตว์มึงทำที่อะไร กูไปแล้วไม่เก็บตรงแม่งเก็บตังค์ละ ยาหินมันก็แพงแพง ต้องไปตรงกลางให้ได้ เฮ้ยสัตว์นี่เหรอสัตว์แม่งกูไม่กับมึงมาตั้งนานอ่ะ เป็นไงบ้าง วางเบอร์ติดสถานะเบอร์หน้าไม่ โอ้ตายเบย ผมต้องใช้เหรียญเหรียญชุบชีวิตละ ผมจะต้องทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ หายตั้ม โอ้ยเชี่ยเชี่ย ตรงนี้แม่งเอาเอิร์นมามาด้วยดีกว่าไอ้เหี้ยเอ้ย อุ้ยเชี่ย นั่นไงนั่นไงเอิร์ธ เอิร์ธวัดฮัลโหล ถ่ายอยู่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 
ถ่ายอะไร
ถ่าย Grand Chase เนี่ย มาทำ quest แอดขาสองเนี่ย
เฮ้ยไปช่วยอ่ะ
แป๊บแป๊บจะโอ้ยไอมันใกล้
ได้ครับสี่อยู่นั่นน่ะ
ผมผมเพิ่งขาสองคุณจะเอาอะไรมากนั่นแหละเสร็จละเสร็จละเสร็จละโอเคใช้ได้อยู่ อืม แม่งกูนึกว่าอัดได้ยี่สิบนาทีสามแม่งยังอัดได้สิบนาทีเหมือนเดิมกำ เซ็งเบียด สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ